สนับสนุนโดย จิ่วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง นึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ่วเจิ้ง ชุดนักเรียนน้อมจิต เย็นนุ่มสบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ 23 เมษายน 2566 อยู่กับคุณทิคำพร คุณธนันพัฒน์ ดิฉันอารีรัตน์ค่ะ
เริ่มต้นรายการวันนี้ก่อนจะไปดูข่าวสารนะคะเปิดสังเวียนกันก่อนเลยสำหรับสังเวียนเลือกตั้ง 66 โหวตลุ้นโชคเริ่มเปิดโหวตแล้วนับตั้งวินาทีนี้เป็นต้นไป 34 HD Application ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคำถามวันนี้ยังคงวนเวียนเรื่องของการหาเสียง
ค่ะ แน่นอนค่ะ นโยบายหาเสียงเรื่องไหนโดนใจที่สุดนะคะ 1. เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 2. สวัสดิการรัฐ 3. การศึกษาและ 4. สาธารณสุขนะคะ
สำคัญทั้งนั้นแล้วก็เป็นนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยหยิบยกขึ้นมายิ่งเรื่องเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำคนก็พูดถึงกันเยอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ สิ่งที่ดิฉันเตะตาที่สุด
ทำไมคะ
1 โหวตวันนี้ 23 เมษายน
ใช่
2 บวก 3 1 โหวตเท่ากับ 5 สิทธิ์ไปเลย
แจกไปเลย
เออ
นี่คุณก็หาที่มาได้เนาะอยาก
ค่ะ
แน่นอน
แจกก็แจกค่ะคุณผู้ชมวันนี้มา3 คนเยอะหน่อยก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ให้สิทธิ์โหวตเข้าไปได้รับ5สิทธิ์นะคะในการลุ้นรับรางวัล6ล้านกว่าบาทไม่ว่าจะเป็นคอนโดรถยนต์เครื่องปรับอากาศสำหรับแคมเปญสังเวียนเลือกตั้ง66เริ่มแล้วสำหรับทุบโต๊ะข่าวช่วงที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
1วันนี้หลายพื้นที่มีบรรยากาศวันไหลมาฝากแต่ก่อนจะไปวันไหลมีเรื่องรถไหลก่อน
โอ้โหเรื่องนี้นี่ต้องบอกเป็นนาทีระทึกนะคะคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมคุณยายคนหนึ่งเขาอุ้มหลานซื้อของอยู่ปรากฏว่ารถอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไหลมาเกือบ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เกิดเหตุ
สารหรือว่าไปตามงานคอนเสิร์ตแบบนี้คนก็คิดว่าโอ๊ยคนนี้ตลก
ค่ะ
เออ
เล่นด้วยได้แต่มันเล่นบางทีเลยเถิดนะคะอย่างที่
ค่ะ
พี่แจ๊คยังบอกเลย
บอกว่า
เขาเป็นศิลปินตลกก็จริง แต่ก็ไม่ได้มาทำตลกหรือเป็นตัวตลกอะไรให้ใครมาทำอะไรก็ได้อะ
ใช่
คุณก็ต้องให้เกียรติกันบ้างนะคะทุกอาชีพเขาก็
อืม
ถูกต้อง
มีเกียรติแล้วก็ทำงานก็มีศักดิ์ศรีไม่ใช่อยากจะเคลี้ยงจะขว้างปาอะไรเขาก็ได้อันนี้จริงๆถ้าเขาจะแจ้งความก็ได้นะ
เนาะ
ทั้งเจ้าของงานทั้งศิลปินเพราะว่าเห็นบอกน้ำแข็งไปโดนขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ฝากไว้ก็แล้วกันเข้าใจว่าเมาด้วยงานนี้คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสาวอายุ 18 ปีเขาจ้างหมอนวดมานวดซึ่งจริงๆหมอนวดเขาบอกเป็นหมอนวดเทวดาบีบเส้นนะ
ค่ะ
เวลาปวดเวลาเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเอ๊ะให้นวดไปสักพักหนึ่งทำไมมือเนี่ยที่มันควรจะบีบตามแข้งตามขาเนี่ยมุดเข้าไปในผ้าห่ม
ค่ะ เออๆ
เอ้า
แล้วไปจับเอาตรงกางเกงในค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้น้องอายุ
อุ๊ย
18 ตอนแรกอ่ะน้องก็ไม่แน่ใจก็เลยปรึกษากับคนที่บ้านนี่คือวินาทีที่ครอบครัวบุกมานะคะที่บ้านของหมอดูแล้วก็มีการฉะกันซึ่งทางฝั่งของหมอดูที่เป็นผู้ชายบอกไม่มีอะไร
เอ๊ะ หมอนวดหรือหมอดูนะ
หมอนวด
หมอนวด หมอนวด
อ๋อ
บอก
มาดูหมอนวด
มาดูหมอ
เออ
อ๋อโอเค
นวด เขาก็บอกนวดธรรมดาคุณผู้ชมลองฟังเสียงดูค่ะ
ลุงนวดอะค่ะลุงตั้งใจจับของหนูหรือเปล่า
ไม่ได้จับอะไร
จับค่ะลุงเข้าเอามือเข้าไปในผ้าห่ม
น้อง
โอ้
น้อง
ตัวก็จับหมดทุกคนเนาะ
น้องเสียใจ
ไม่ค่ะลุงนวดฝั่งเดียวค่ะ แล้วลุงนวดขึ้นมาถึงแบบตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ไม่ถึงหรอกไม่ถึง
ถึงค่ะ
น้องนอนไม่ได้ร้องไห้
วัดอยู่แค่นี้ลุงสาบานไหมคะ
สาบาน
ค่ะ
เออ ลุงไม่ทำลุงไม่ได้เคยคิดอะไรหรอก
อันนี้ให้เกียรติคุณลุงให้ออกมาพูด
หนูเห็นลุงคุยดีมากเมื่อวานหนูไม่คิดว่าลุงจะเป็นคนอย่างนี้
ไม่อย่าไปคิดอะไรมากเลยลุงรักษาคนป่วยไหม
ถ้าสมมตินวดเข่าทำไมนวดฝั่งเดียวคะนวดแค่ฝั่งนี้
มันเป็นฝั่งเดียว
แล้วพอเห็นหนูเหมือนไม่พอใจลุงก็ เหมือนแบบทำกึกๆแค่นี้ก็พอเสร็จเพราะว่าเห็นว่าหนูไม่พอใจลุงก็
หนูก็ยังว่าเอ๊ะทำไมปวดตรงนี้ทำไมไปนวดตรงนี้แล้วก็เอาผ้าคลุม
ไม่ถ้ามันชาขาเนี่ยผมจะคิดอย่างนี้นะ
จ้าหนูก็ว่าจะเป็นตามไอ้หลักสูตรเขาก็ไม่กล้ามาดู
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้เอาผ้าคลุมแล้วเอามือลูบ
คุณผู้ชมคะคือน้องอายุ18เองเนอะ
ค่ะ
น้องบอกตอนแรกอะปวดหลัง
ค่ะ
อา
ไปให้เขาบีบนวดตอนแรกเขาก็นวดแขนแล้วก็นวดหัวเข่าบอกหนูไม่ได้เจ็บขาค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ปวดขาเข่ามันแค่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบเฉยๆแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันแต่เขาเริ่มขยับจากเข่า
อ๋อ
มาบริเวณต้นขา
อืม
แล้วก็มาถึงตรงบริเวณอวัยวะเพศนี่แหละทีนี้น้องหน้าเสียเลยเขาก็เลยบอกอ่ะนวดเสร็จแล้วแล้วก็ปล่อยน้องลงไปน้องก็เลยถามไงแล้วนวดอ่ะถ้าอ้างว่านวดขานวดเข่าทำไมถึงนวดแค่เข่าข้างเดียวถ้านวดตามปกติอ่ะไปถามเขาเขาก็ไม่ยอมรับแม่น้องบีบอกว่าโอ้หลังทราบเรื่องโมโหมากตอนนี้ให้ญาติพาน้องบีไปแจ้งความแล้วส่วนตัวแม่ไม่รู้จักกับหมอนวดรายนี้นะแต่ว่าทางป้าสะใภ้เขาบอกว่ารักษาดีมากเห็นหลานปวดหลังจากการเล่นกีฬาอย่างเรื้อรังเนี่ยก็เลยอยากให้หลานไปรักษาคนนี้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากหลานปวดหลังจากการเล่นกีฬาช่วงนี้หลานปิดเทอม
อืม ค่ะ
ช่วยที่บ้านขายของบางทีมันต้องมีเหมือนยกลังยกป้ายกอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้หลานหายแต่กลายเป็นว่าพอไปแล้วเขาบีบนวดแล้วก็มาลวนลามแบบนี้แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันฟังจากคุณแม่ค่ะ
มีใบอยู่หมอวิเชียรเขานัดไปทำเนี่ยกระดูกเนี่ยเขาเป็นโรคอันนี้ข้างหลังเนี่ยเขาไปเล่นบอลเล่ค่ะ เพราะกระดูกเขา ทีนี้ พอไปถึง ไอ้หมอนวดเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เขาชม หน้าตาดีเนาะผิวพรรณก็ดี ก็ไม่เอะใจอะไร เขาก็นวดปวดตรงข้างหลังแล้วเขาไม่ไปนวดข้างหน้าเขาจับด้วย ลูกสาวก็ทำท่าแบบไม่พอใจเหมือนไม่เขาไม่พอใจก็ว่าไม่พอใจแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า นวดนี่ให้มันเสร็จเลยเขาก็พอเขาก็ว่าไม่พอใจแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นน่าจะรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวไงว่าตีสีหน้าเลยลูกสาวไม่พอใจแล้วเขาเอาเลย ปวดหลังเขามีไปนวดตรงนั้นเขาเอาผ้า
เนี่ยค่ะถ้ารู้สึกว่าถูกคุกคามอันนี้ก็สามารถแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พักสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเป็นปัญหาของคนที่บ้านอาศัยอยู่ริมคลองคือใครที่อยู่ริมคลองจะรู้เลยเรือเวลาวิ่งผ่านไปน้ำทำให้คลื่นเนี่ยมันกระเพื่อมเ
เออ
ค่ะ
ท่านั้นยังไม่พอเสียงอีกควันอีกล่าสุดอีกหนึ่งปัญหาที่มีการร้องเรียนกับอมรินทร์ทีวีนะคะชนบ้านเรือขับมาแล้วพุ่งชนตลิ่ง
โอ้
คือถ้ามันนานๆทีก็เข้าใจได้แต่เนี่ยอาทิตย์เนี้ย 3 รอบ พังหมดแล้วค่ะตลิ่งที่สร้างมา วันนี้ก็เลยอยากจะหาทางออกร่วมกันจะได้ไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เลสแตกหน่อยปะ sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลสแตกลองเลย
สปอนเซอร์สดชื่นขั้นสุดลุ้นล้านทั่วไทยลุ้นได้ 2 ต่อรวมรางวัลมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ต่อที่ 1 ลุ้น iPhone หรือทองคำต่อที่ 2 เหรียญทองสปอนเซอร์มูลค่า 1 ล้านบาท ส่งรหัสใต้ฝาทางไลน์ @สปอนเซอร์ไทยถึง 15 กรกฎาคมศกนี้
เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเป็นเจ้าของคูโบต้า ฟรี ค่าบริการและอะไหล่บำรุงรักษา 1 ปี ฟรี บัตรเติมน้ำมัน ฉลอง 45 ปี จัดเต็มความคุ้มค่า จัดมาทุกโปรดีถึง 31 พฤษภาคมนี้
มีครีม
ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยดิวเบอรี่คุกกี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมืองไทย ของอร่อยเยอะ ขอแนะนำสกอตคอดี้พุงทลาย อร่อยดื่มง่ายได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อ มีส่วนผสมของพุงทลาย ใหม่สกอตคอดี้
พุงทลาย
EV Station Plus Plus อะไร Plus ความสบาย Plus ความสะดวก Plus จุดหมายใหม่ๆ Plus อากาศดีๆ ชาร์จความมั่นใจไปได้ทุกที่ EV Station Plus
นำฟันโอ 5 ซองเปล่าแลกฟรี 1 ซอง ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งไปรษณีย์มาที่บริษัท URC ถึง 30 มิถุนายนนี้
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
น้ำไหมจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ทนไม่ไหวแล้ว ซื้อแอร์ใหม่เหอะ
ไหวเหรอ
ไหวสิ
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้
ที่ไหน
โฮมโปร
ซื้อแอร์กับโฮมโปรไม่ต้องทนใจนัก เย็นก่อนผ่อนทีหลังถึง 31 พฤษภาคมนี้ที่โฮมโปร
กล้าที่จะเอาชนะใจ แค่มีคอนเนโต้ไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มในโคนกรุบกรอบ และร่วมลุ้นโชค2ชั้นกับคอนเนโต้และ ROB เพียงซื้อคอนเนโต้รุ่น limited ก็พลิกฝาล่า item กันได้แล้ว วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ถ่ายรูปแบบคน gen ใหม่บอกเลยไม่ธรรมดา ใหม่ Redmi Note 12 Pro 5G แสงน้อย Move เยอะ ก็คมชัด ไม่สั่น smooth ไม่มีสะดุด แต่ถ้ายังไม่สะใจ ตรงนี้ Redmi Note 12 Pro Plus 5G Plus ความมันให้สุด ความละเอียดจัดเต็ม 200 ล้านพิกเซล พร้อมตลอดเพื่อทุกช็อตที่ใช่ Redmi Note 12 Series เติมชีวิตให้มีสีสัน
ที่นี่เมืองตรัง
จากจุดกำเนิดยางพาราต้นแรกของประเทศไทย เกิดเป็นความรักความผูกพันของคนตรังและต้นยางพารา จุดเริ่มต้นของผมก็อยู่ในสวนยางแห่งนี้ กับบุคคลท่านนี้ จากรุ่นสู่รุ่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเปลี่ยนใจ คือเพื่อนคู่ใจกระสอบนี้ ต้นยางก็เหมือนครอบครัวของเรา ถ้าเขาได้กินอิ่มสบาย เราก็สุขใจ
ของเขาดีจริง ๆ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
สนับสนุนโดยแชมพูปิดผมขาวไบโอนิวเทรียนใช้ง่ายปิดไวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติออร์แกนิก ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี เบลซิตเกิร์ตยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงที่ 2 ค่ะ อย่าลืมกดเข้าไปโหวตใน 34 HD Application นะคะ
ค่ะ
สังเวียนเลือกตั้ง 66 รอบทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 1 เปิดแล้วตั้งแต่ต้นรายการ แล้วก็วันนี้พิเศษ 1 โหวตให้ไปเลย 5 สิทธิ์สำหรับสิทธิ์ในการร่วมลุ้น คอนโด รถยนต์ เครื่องปรับอากาศรวมมูลค่ากว่า 6 ล้านกว่าบาทคำถามวันนี้ง่ายมาก
ค่ะ
นโยบายหาเสียงเรื่องไหนโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุด
1ก็คือเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ2คือเรื่องสวัสดิการรัฐข้อ3การศึกษาและข้อ4เรื่องสาธารณสุขสำคัญเรื่องไหนมากที่สุดโหวตกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะอันนี้1โหวตเท่ากับ5สิทธิ์นะคะแต่ว่าอันนี้นี่คือเหตุที่เกิดขึ้น1อาทิตย์มาถึง3ครั้งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านไม่อยากเจอพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยละกันค่ะว่าความเดือดร้อนนี้เกิดขึ้นจากอะไรโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำค่ะโอ้คือต้องบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะคือเขาอยู่ติดเนี่ย
ค่ะ